สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ อยู่กับครูณัฐพงศ์ คล้ายทรงนะครับ หรือครูต้อง ครูกศน.ตำบลไร่มะขาม สังกัดกศน.อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี กับการติวเนื้อหาในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ทช 11001 ระดับประถมศึกษา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบ
แล้วก็ช่องทางในการดาวน์โหลดหนังสือแบบเรียนนะครับ ก็คือช่องทางของ Smart Site กตำบลไร่มะขามนะครับ ซึ่งจะมีหนังสือแบบเรียนอยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะขึ้นสื่อขึ้นหนังสือให้นักศึกษาได้นำไปดาวน์โหลดนะครับ ในหนังสือคู่มือนะครับ ก็เปิดไปดูหน้าสารบัญนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ 5 บทด้วยกันนะครับ ซึ่งนักศึกษาที่จะทำการติวไปพร้อมครูนะครับ จะต้องดู คู่มือนะครับ เปิดในหน้าสารบัญนะครับ แล้วก็ดูคำแนะนำการใช้หนังสือเรียนนะครับ จะเห็นว่าหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 บทด้วยกันนะครับได้แก่บทที่ 1 เศรษฐกิจพอเพียงรากฐานการดำเนินชีวิตของคนไทยนะครับ บทที่ 2 ปฏิบัติตนดีมีความพอเพียง บทที่ 3 รู้ใช้รู้จ่าย บทที่ 4 ชีวิตสดใสพอใจเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็บทที่ 5 นะครับ การประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน เมื่อดูโครงสร้างรายวิชาของวิชานี้นะครับ เราจะเห็นว่าขอบข่ายเนื้อหานะครับเขาบอกสาระสำคัญนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เป็นปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงพระราชดำริขึ้นนะครับ เพื่อ แนะแนวทางในการดำรงอยู่นะครับ ของ ประชาชนในทุกระดับให้ดำเนินชีวิตไปในทางสายกลางนะครับ จะสอดคล้องกันครับในการ ดำเนินชีวิตตามหลัก ทางสายกลางนะครับ ก็ จะเพื่อให้ก้าวทันต่อโลก ยุคใหม่ หรือว่าโลกที่เราเรียกว่ายุคโลกาภิวัตน์นะครับ ความพอเพียงนะครับ จะหมายถึงอะไร ความพอเพียงหมายถึง ความพอประมาณนะครับ ความมีเหตุผลนะครับ รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ เพื่อ รับผลกระทบนะครับที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายในนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในปัจจุบัน จะต้องมีการอาศัยความรอบรู้นะครับ ความรอบคอบนะครับ แล้วก็ความระมัดระวัง ในการนำวิชาการต่างๆนะครับ มาใช้ในการวางแผนและดำเนินการทุกขั้นตอน ขณะเดียวกันนะครับ เราจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานของจิตใจ ของคนในชาติให้มีสำนึก มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต ให้มีความรอบรู้และเหมาะสมในการดำเนินชีวิตด้วยความอดทนนะครับ ความเพียรนะครับ มีสติปัญญาและมีความรอบคอบนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เกิดความสมดุลนะครับ และพร้อมที่จะรองรับในการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ และกว้างขวางทั้งในด้าน วัตถุนะครับ ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมภายนอกนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ เข้าสู่เรื่องที่1นะครับ ความเป็นมาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับ ให้ ทุกคนนะครับแยกออกมานะครับ เป็น2คำด้วยกันนะครับ ก็คือคำว่าเศรษฐกิจนะครับ กับคำว่าพอเพียง นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คำนี้นะครับ เศรษฐกิจนะครับ บวกคำว่า พอเพียงนะครับ เมื่อรวม2คำนี้นะครับ จะได้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า sufficiency economy นะครับ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงหรือ sufficiency economy นะครับ ไม่ได้มีตำราหมายความว่า สองคำนี้นำมารวมกันนะครับ จะเป็นแนวคิดหรือความคิดใหม่นะครับ ที่เราสามารถจะนำมาปรับปรุง หรือนำหลักการเนี่ยนำไปปรับใช้นะครับ เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศไทยและ ประเทศโลกนะครับ พัฒนาดีขึ้น นะครับ อันนี้เป็นพระราชดำรัสของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2542 นะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับ เป็นวิธีปฏิบัติที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงมีพระดำรัสนะครับขึ้นมาให้กับประสบนิกรชาวไทยนะครับ มานานกว่า 30 ปีด้วยกันนะครับ ปรากฏเป็นความหมายนะครับ เชิงนัยยะนะครับ ก็คือพระองค์ได้ทรงเน้นย้ำนะครับ แนวทางของการพัฒนา บนหลักแนวคิดที่พึ่งตนเองนะครับ เพื่อให้เกิดความพอมีพอกินพอใช้นะครับ ของคนส่วนใหญ่คือคนในประเทศ โดยใช้หลักความพอประมาณนะครับ การหนึ่งการมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีตัวเองนะครับ แล้วก็ พระองค์ยังทรงเตือนสติให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ไม่ให้ประมาทนะครับ ให้ตระหนักถึง การพัฒนาซึ่งเป็นไปอย่างขั้นตอนไปอย่างช้าๆนะครับ มีความถูกต้องตามหลักวิชาการตามหลักคุณธรรม เป็นกรอบในการปฏิบัติในการดำรงชีวิตนะครับ ท่านนักศึกษาจำกันได้นะครับ ในภาวะที่ประเทศไทยนะครับ ประสบกับภาวะวิกฤตนะครับ ในปีพ.ศ. 2540 นะครับ หรือว่าเราเรียกว่าวิกฤตของต้มยำกุ้งนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ก็คืออยู่ในยุคของรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับ ที่สภาวะเศรษฐกิจนะครับใน ทั่วโลกนะครับ เกิดการ เปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดมีการค่าเงินบาทอ่อนตัวนะครับ จากเดิมที่ อยู่ประมาณ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ประมาณเงินไทยก็คือ25 บาทนะครับ ก็คือค่าเงินบาทต่ำสุดนะครับ เคยจะถึง55 บาทต่อ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับ วิกฤตในครั้งนี้ทำให้ธุรกิจเอกชนนะครับ เช่นบริษัทบ้านจัดสรรอุตสาหกรรมการก่อสร้างอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ รวมถึงสถาบันการเงินนะครับ สถาบันทางธนาคารเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ เกิดผลกระทบนะครับ หลายแห่งมีหนี้ท่วมตัว มีพนักงานจำนวนมากนะครับ ถูกปลดออก รัฐบาลเนี่ยถูกกดดันให้ลาออกในยุค เศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เป็นบทเรียนสำคัญนะครับ ซึ่งประชาชนเนี่ยต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจที่เกิดจากการพัฒนาเนี่ยที่ไม่คำนึงถึงโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยทำให้ ความมั่นคงนะครับ ความเข้มแข็ง ความยั่งยืนนะครับใน ประเทศเนี่ย ไม่พร้อมที่จะรับความเสี่ยงนะครับในการผันผวนจากปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกคืออะไรก็คือภาวะของเศรษฐกิจโลกนะครับที่กำลังผันแปรไปนั่นเองนะครับ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ยนะครับทำให้ กระบวนการนะครับพื้นฐานของ เศรษฐกิจนะครับเชื่อมโยงกับ องค์ประกอบในทุกอย่างนะครับของสถาบันที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษานะครับ สถาบันครอบครัวนะครับสถาบันชุมชนแล้วก็สถาบันศาสนาทำให้มี ทักษะมีความรู้นะครับมีส่วนร่วมในการยึดหลักสายกลางนะครับเพื่อให้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทำให้สามารถที่จะรองรับภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับที่ ผันผวนหรือผันแปรได้ตลอดเวลาเป็นอัน สร้างความ มีความคุ้มกันที่ดีนะครับ ของเราเอง ให้นักศึกษามาดูในเรื่องที่2นะครับคือความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ใน นิยามเขาบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคืออะไรนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนของประชาชนทุกระดับนะครับตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชนจนถึงระดับรัฐนะครับทั้ง ในการพัฒนาการบริหารประเทศนะครับ ให้ไปในทางสายกลางครับโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อ โลกของยุคโลกาภิวัตน์นะครับ ความพอเพียงเช่นเดียวกันนะครับหมายถึงความพอประมาณก็มีเหตุผลนะครับรวมถึงความจำเป็นที่ต้องใช้ระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการมีผลกระทบใดๆนะครับซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอกและภายในนะครับทีนี้ครูจะ สรุปนะครับ ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในเรื่องของทางสายกลางง่ายๆนะครับ ก็ ถ้าเรามีนะครับทางสายกลาง ครับเรา ยึดห่วงขึ้นมา3ห่วงนะครับ ห่วงแรกนะครับ เราเรียกว่า ความพอประมาณ นะครับห่วงที่2นะครับคือ ความนะครับความมี เหตุผลนะครับห่วงที่3ก็คือ การมี ภูมิคุ้มกัน ที่ดีนะครับ ทั้ง3ห่วงนี้นะครับเรียกว่าหลักทางสายกลางนะครับ แล้ว ยังแบ่งแยกออกมาได้อีกนะครับ ก็คือ เป็นเงื่อนไขซึ่งเราเรียกว่า เงื่อนไข ความรู้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือ อะไรครับ เงื่อนไข คุณธรรมนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เมื่อเราเอามาแยกเป็น3ห่วง2เงื่อนไขนะครับ ตาม หลักที่เราได้เรียนมาแล้วเนี่ย ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู โมเดลของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นักศึกษาอาจจะเคยได้ยินคำว่า2 3 4นะครับ ยังไม่รู้ว่า2 3 4เนี่ย ถ้านำมาเป็นโมเดลของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับ มันจะคืออะไรนะครับ เขาบอกว่านะครับเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ทุกระดับ โดยเน้นปฏิบัติบนอะไรครับ บนทางสายกลางนั่นเองนะครับ โดยมีแผนการพัฒนา อย่างเป็นขั้นตอนนะครับ เราเรียกว่า โมเดล2 3 4นะครับ โมเดล2 3 4นะครับ ถ้า จะอธิบายให้นักศึกษาได้ เห็นภาพนะครับ2 3 4เนี่ยเลข2นะครับ คืออะไรเลข2ก็ คือเงื่อนไข2ประการนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย เงื่อนไข ความรู้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่2เรียกว่า เงื่อนไขคุณธรรม นะครับ เงื่อนไขความรู้นะครับก็คือประกอบไปด้วยนะครับเขาบอกว่าประกอบด้วยความรอบรู้ในวิชาการด้านต่างๆนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องโดยรอบด้านกับการทำงานนะครับ รวมถึงนะครับ มีความรอบคอบนะครับ มีความระมัดระวังที่จะนำความรู้ต่างๆนะครับ มาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันนะครับ นะครับ มีความรอบรู้ มีความรอบคอบ มีความระมัดระวังนะครับ เพื่อนำไปประกอบ การวางแผนในขั้นปฏิบัตินะครับ ส่วนเงื่อนไขที่2นะครับ เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ แน่นอนครับ มีความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนแบ่งปัน ทีนี้ครูขยายความนะครับ keyword นะครับ ใน 5 คำนี้นะครับ เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ เราจะต้องสร้างเสริมนะครับ ให้เป็นพื้นฐานของจิตใจของคนในชาติของประเทศไทยแล้วนะครับ ประกอบด้วยด้านจิตใจนะครับ คือเราต้องมีความตระหนักในคุณธรรม มีความรับผิดชอบ นะครับ มีความรู้ผิดรู้ชอบชั่วดี ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ใช้สติปัญญาในการ ดำรงชีวิตนะครับ และในด้านการกระทำนะครับ ต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะครับ มีความอดทน ไม่โลภ ไม่ตระหนี่ รู้จักแบ่งปันนะครับ แล้วก็ รับผิดชอบในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขใน2เงื่อนไข ซึ่ง เราเรียกว่าเงื่อนไขความรู้แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูเลข3นะครับ เลข3คืออะไรนะครับ เลข3ก็คือ3หลักการนะครับ3หลักการที่ว่านะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ1นะครับก็คือหลักความพอประมาณนะครับ หลักความประมาณตรงนี้นะครับ หมายถึงความพอดีหรือความจำเป็นนะครับ ที่เหมาะสมกับฐานะของตนเองสังคมสิ่งแวดล้อม รวมทั้งวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับ ที่ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป และต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะครับ ต่อไปนะครับ หลักของความมีเหตุผลนะครับ หลักความมีเหตุผลก็คือการตัดสินใจการดำเนินการเรื่องต่างๆนะครับ อย่างมีเหตุผลตามหลักวิชาการหลักกฎหมาย หลักศีลธรรมจริยธรรมและวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการทำนั้นนะครับ อย่างมีความรอบรู้และก็รอบคอบนะครับ ส่วนนะครับสุดท้ายนะครับคือ หลักของการมีภูมิคุ้มกันนะครับ ก็คือ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ หมายถึงการเตรียมพร้อมนะครับ การเตรียมตัวของเราเนี่ย เช่นนักศึกษาเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อการ เปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อผลกระทบด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติในด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมนะครับ มันจะเชื่อมโยงกันนะครับกับมิติในด้านล่างนี้นะครับ เลข3นะครับ ต่อไปนะครับ เลข4นะครับ แน่นอนว่าเมื่อกี้ครูพูดถึง มิติใช่ไหมครับ มิตินะครับ มันจะคำนึงถึง4มิติด้วยกันนะครับ ด้านเศรษฐกิจนะครับ แน่นอนว่าด้านเศรษฐกิจก็คือลดรายจ่ายนะครับ เพิ่มรายได้นะฮะใช้ชีวิตอย่างพอควร คิดวางแผนอย่างรอบคอบ มีภูมิคุ้มกัน ไม่เสี่ยงเกินไปนะครับ ด้านสังคมมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันสังคมมีความรู้รักสามัคคี มีความเข้มแข็งในครอบครัวและชุมชนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ด้าน ทรัพยากรธรรมชาติ ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมถึงด้านวัฒนธรรมนะครับ ก็มีการรู้จักการใช้อย่าง ฉลาดนะครับรอบคอบเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่านะครับ มีความสมดุลนะครับ มีความมั่นคงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เมื่อ มีแล้วก็จะเกิดความ ยั่งยืนเป็นหลักนะครับ นะครับมาถึงหน้านี้นะครับ ก็นักศึกษาทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่านความหมายนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ก็คือความหมายของความเหตุผลนะครับ ที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้นะครับ เราจะต้องจำความหมายนะครับจำนิยามของคำนะครับว่ามันสื่อถึงอะไรนะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะครับ ทวนให้นะครับ เงื่อนไขเมื่อกี้ก็คือมีเงื่อนไขความรู้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับ อ่านซ้ำอีกทีนะครับ กับนิยามคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้นะครับ มาเข้าเรื่องที่4นะครับเรื่องความสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็เขาสรุปความสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ให้นักศึกษาได้เข้าใจนะครับ แบ่งเป็นทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ข้อ1นะครับก็คือ เกิดแนวคิดที่มุ่งเน้นพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับ ที่มีอยู่ตัวเองนะครับ สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ต่อตนเองต่อครอบครัวต่อชุมชนนะครับ ก็คือ พัฒนาตัวเองนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับจำ keyword ตรงนี้ไว้นะครับ ข้อ2นะครับทำให้มีความเข้มแข็งในจิตใจนะครับ โดยยึดหลักการที่พึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับ เมื่อพึ่งพาตัวเองได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้จิตใจนะครับ มีความเข้มแข็ง นะครับ ข้อ3นะครับ เกิดความร่วมมือกันนะครับ เกิดความกระตือรือร้น มีความสามัคคีในชุมชนและประเทศชาตินะครับ ข้อ4นะครับ เกิดการมีส่วนร่วมนะครับ สามารถคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ ข้อที่5นะครับ เกิด ความเป็นอยู่นะครับทำให้เกิดความเป็นอยู่ที่ พอมีพอกินนะครับ แล้วก็ลดปัญหาความยากจนนะครับ เหล่านี้ก็คือความสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่เขาได้ให้นักศึกษานะครับได้เรียนรู้นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้หลักการ 2 3 4 ไปแล้วนะครับ ก็มาสรุป สาระสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงอีกทีหนึ่งนะครับ ครูยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเรา นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เช่นประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเงินพอเพียงคืออะไรนะครับ เราก็นำเอาหลักการนะครับ 2 3 4 นะครับ มาวิเคราะห์นะครับ หัวข้อของเราก็คือหัวข้อว่าการเงินพอเพียงคืออะไรนะครับ แน่นอนครับ2เงื่อนไขนะครับ2เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขความรู้นั่นคือครับ นักศึกษาดูนะครับ เรื่องของความรู้นะครับมีความรอบรู้ในวิชาการที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้นั้นนะครับก็ระมัดระวังในขั้นตอนในการปฏิบัติในการใช้นะครับส่วนเงื่อนไขคุณธรรมนะครับ มีความตระหนักในคุณธรรมพื้นฐานที่มีความ ซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีความขยันอดทนนะครับมีความเพียรในการ ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตเห็นไหมครับ ถ้าเราเอาเงื่อนไขความรู้แห่งคุณธรรมมาจับในหัวข้อการเงินพอเพียงตัวนี้นะครับ จะถอด บทเรียนของการเงินพอเพียงออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ดูหลักการบ้างครับ3หลักการนะครับมีความพอประมาณนะครับ มีความมีเหตุผลนะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับ ดูตามครูนะครับ เมื่อ ได้3หลักการมาแล้วนะครับต่อไปครับมิติ วัตถุเกิดความประหยัดความคุ้มค่า นั่นเองเห็นไหมครับเมื่อดำเนินการถึง2 3มาแล้ว4ก็คือมิติที่มันจะเกิดขึ้นนะครับมิติด้านสังคมนะครับมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เบียดเบียนนะครับ มิติด้านวัฒนธรรมนะครับเห็นคุณค่าภูมิปัญญาและความเป็นไทย มิติสิ่งแวดล้อมนะครับมีจิตสำนึกร่วมอนุรักษ์นะครับ เมื่อมีความสมดุลและพร้อมรับจากการเปลี่ยนแปลงจาก4มิติเนี่ยทำให้การดำเนินการเนี่ยในหลักของ2 3 4เนี่ย ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ ครบทั้งเป้าหมายซึ่งนะครับจะนำไปสู่ ความยั่งยืนตัวนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับสุดท้ายของ หลักการ2 3 4ก็คือส่งผลให้เกิดความสำเร็จแล้วก็มีความยั่งยืนนะครับ คราวนี้มาดูนะครับแนวข้อสอบนะครับมาดูแนวข้อสอบ ในบทที่1นี้นะครับ เมื่อ เราเรียนมาครูนะครับเราดูว่าแนวข้อสอบนะครับมันเป็นไงบ้างครับ เป็นแนวข้อสอบที่เคยออกทั้งข้อสอบปลายภาคและข้อสอบเน็ตนะครับ ข้อใดต่อไปนี้นะครับ ไม่ใช่หลักการการพึ่งตนเองตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็กไก่ การพึ่งตัวเองทางด้านสังคมนะครับข้อขอไข่นะครับการพึ่งตัวเองในด้านจิตใจ คอควายการพึ่งตัวเองในด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ งองู การพึ่งตัวเองด้านการเมืองการปกครองนะครับ เมื่อเราดูข้อนี้นะครับให้เราย้อนกลับไปดู มิตินะครับทั้ง4ด้านนะครับของเราที่ เราได้เรียนมานะครับ สังเกตว่าข้อที่ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่นะครับ ข้อที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเราให้ตัดทิ้งไปนะครับ เราคุ้นๆคำว่า สังคมนะครับ ด้านจิตใจนะครับ แล้วก็ด้านเศรษฐกิจนะครับ ดังนั้น การเมืองการปกครองนะครับ ก็คือไม่ใช่หลักการการพึ่งพาตนเองนะครับของ แนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อ งองูนะครับ ข้อต่อไปนะครับ การสร้างความสมดุล นะครับของแนวคิด เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเน้นให้เกิดกับสิ่งใดมากที่สุดนะครับ ความสมดุลระหว่าง มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะครับในข้อกอไก่ นะครับ ข้อไข่นะครับความสมดุลระหว่างสินค้าต่างประเทศกับ สินค้าไทย ข้อขอควายนะครับความสมดุลระหว่างอุตสาหกรรมกับเกษตรกรรม นะครับ แล้วก็ข้ององู ความสมดุลของความเจริญทางเทคโนโลยีกับภูมิปัญญาไทยอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ความสมดุลในด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับถ้าเรามองในมิติต่างๆนะครับในข้อนี้ คำตอบเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันกับทุกข้อนะครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูความหมายของรากฐานของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จะเจอคำว่า โลกาภิวัตน์นะครับกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับภูมิปัญญานะครับเกี่ยวข้องกัน ในสองสิ่งนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ที่จะตอบข้อนี้นะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบริการไม่ใช่เกี่ยวกับสินค้า ไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์สิ่งแวดล้อมนะครับ แต่เกี่ยวข้องกับสองสิ่งที่เราจะต้องพัฒนานะครับควบคู่ไประหว่างประเทศไทยนะครับกับ ประเทศอื่นของโลกก็คือด้านเทคโนโลยีและด้านภูมิปัญญาดังนั้น ข้อนี้ครับถูกต้องที่สุดนะครับคือตอบข้อ งองู อันนี้คือตัวอย่างแนวข้อสอบนะครับ2ข้อนะครับที่ครูยกตัวอย่างนำขึ้นมานะครับให้นักศึกษาได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้วิเคราะห์ข้อสอบไปด้วยกันนะครับ ใน บทแรกนะครับที่เราได้ติวกันมานะครับก็ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับในทุกเนื้อหานะครับเรียกได้ว่านักศึกษาก็ ไม่ต้องไปอ่านหนังสือเองนะครับถ้าดูคลิปติวเนี่ยจะจับจุดนะครับว่า เราจะสามารถ เรียนรู้ในวิชานี้ครับวิชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ระดับประถมศึกษาเนี่ยในบทที่1นะครับเศรษฐกิจพอเพียงกับรากฐานการดำเนินชีวิตของคนไทยได้ยังไงนะครับก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอครูในบทที่2นะครับในคลิปต่อไปครับ